สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ก็พาท่านมาชม รถจักรยาน นะครับ ที่ มนุษย์ของเราคิดค้นขึ้นมานะครับ จะมีล้อใหญ่ล้อเล็ก นะฮะ นี่ก็น่าจะทันสมัยเมื่อหลายปีก่อนนะครับท่านผู้ชม นะนี่ก็ไปดูใกล้ๆนะครับ แล้วก็มีอยู่ สองสาม คันครับท่านผู้ชมครับ ก็วิวัฒนาการแนวความคิดของมนุษย์นะครับ มี <coughs> อานนะครับเบาะนั่งนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วน แฮนด์นะครับ ที่ บังคับรถนะครับ ก็อยู่ข้างบนใกล้เคียงกัน นะครับล้อจะใหญ่มากนะครับล้อหน้านะครับ ส่วนล้อหลังนั่นจะเล็กครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือวิวัฒนาการ แนวความคิดของ <coughs> มนุษย์ของเรานะครับ ไม่มีวันหยุด จะคิดอะไรใหม่ๆกันไปเรื่อยเลยทีเดียวนะครับนี่รถคันแรกที่นำเสนอครับรถจักรยานคันที่สองนี่ คาดว่าน่าจะมีอายุมากกว่าคันแรกนะครับนะเป็นไม้ครับท่านผู้ชมครับ นึกถึงเกวียนนึกถึงล้อสมัยโบราณ นะที่มีการ พัฒนาขึ้นมาคือมนุษย์ของเราเนี่ยเป็นผู้ที่มีแนวความคิด แปลกๆใหม่ๆนะครับเพื่อที่จะ นำมาแก้ไขปัญหาในการเดินทาง นะครับสมัยก่อนนี้อาจจะ มีปัญหาการเดินทาง ก็ได้คิดค้น คิดประดิษฐ์นะครับยานยนต์ต่างๆขึ้นมานะนี่ก็เป็นรถจักรยานนะครับก็คือจักรยานน่าจะเป็น original ของรถจักรยานที่เรามีถีบๆกันอยู่ในปัจจุบันนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยดูใกล้ๆทั้งหมดนี่เป็นไม้หมดนะครับมี ไม้ข้างในแล้วครับมีขอบล้อนี่เป็นเหล็กครับท่านผู้ชมครับ อ่า นี่ก็เป็นเครื่องประดิษฐ์อันหนึ่งนะครับและปัจจุบันนี้ถ้าเราท่านทั้งหลายยังจะคิดทำผลิตกันอยู่ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้อยู่นะครับท่านผู้ชมครับ มีส่วนผสมระหว่างไม้นะครับก็คือ เห็นตรงนี้แล้วนึกถึงสภาพเกวียนหรือ ล้อเกวียนที่มีอยู่ในสังคมไทยของเราเมื่อหลายปีก่อนนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นรถจักรยาน ที่มีการคิดค้นน่าจะเป็น ทางยุโรปนะครับ อ่าน่าจะเป็นทาง ประเทศฝรั่งเขาผลิตขึ้นมานะ ถ้าคนไทยของเราจะผลิตบ้างเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรผิดนะครับก็ลองคิดค้นกันดูลองทำดูนะครับท่านผู้ชมครับ อ่ามีอีกคันหนึ่งครับอ่าคันที่สามจะให้ท่านทั้งหลายได้ชม นะนี่ก็เป็น คันเล็กๆครับท่านผู้ชมครับนะ แต่ว่าก็เหมาะสมดี นะ คันเล็กๆครับท่านผู้ชมครับ ก็ลักษณะใกล้เคียงกันนะครับในการออกแบบใกล้เคียงกัน นะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับก็ ฝากไว้นะครับฝากไว้สำหรับ ท่านที่อยากจะดูอยากจะชมหรือว่าท่านมีเวลาเวลามาก็ขอเรียนเชิญนะครับที่ เจษฎามิวเซียมแห่งนี้ นะครับอยู่ที่ อำเภอนครชัยศรี <coughs> จังหวัดนครปฐมนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เลยนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็กดติดตามด้วย จะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งนะครับเพื่อจะได้ดูคลิปอะไรมากมายในภายภาคหน้าอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ